ข้าชื่อเจียชิงจากเขตซีซาน ข้าได้รับความอยุติธรรมจากความผิดพลาดที่ไม่อาจจะลืมเลือนได้ ข้าวิงวอนขอต่อพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ให้ช่วยข้า นี่คือคำร้องเรียน เจียชิง ปรากฏว่าเขาเป็นคนจากเขตซีซาน หากฟางจี้ฝานไม่ทำเรื่องใหญ่โต และแต่งตั้งหลานชายของจักรพรรดิเป็นผู้พิพากษาเขต ชาวบ้านทั่วไปคงไม่เสี่ยงและฟ้องร้องเพราะความคับข้องใจของพวกเขา หลี่ตงหยาง หากคนทั่วไปหยุดเพื่อแจ้งความ จะต้องถูกตีด้วยไม้ก่อน แล้วจึงค่อยถามถึงสาเหตุของคดี ดังนั้นคนทั่วไปจะไม่เสี่ยงเว้นแต่จะจำเป็นจริงๆ ครอบครัว6คนถูกเพื่อนบ้านที่ชั่วร้ายฆ่าตาย แม้แต่เด็กอายุน้อยกว่า4ขวบก็ไม่รอด ใครก็ได้มาสิส่งข้อความไปที่จังหวัดซุนเทียน เพื่อขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซุนเทียนจับกุมผู้ต้องหาเย่หยานทันที หากมีความอยุติธรรมใดๆ ให้ลงโทษผู้กล่าวหา ผู้ว่าราชการจังหวัดซุนเทียนจางไหลได้รับเรื่องร้องเรียนและจับกุมเย่หยานเมื่อคืนที่ผ่านมา ในระหว่างการพิจารณาคดีครั้งแรกได้พบพยานและหลักฐานจำนวนมาก และคดีก็ปิดลงอย่างรวดเร็วด้วยการประหารชีวิตทันที คดีดังกล่าวถูกส่งไปที่กระทรวงยุติธรรมและศาลาต้าหลี่ และหลังจากผ่านการอนุมัติแล้วก็จะถูกส่งไปยังจักรพรรดิซึ่งจะทรงยืนยันด้วยพระองค์เองว่าควรจะมีการลงโทษประหารชีวิตหรือไม่ แม้แต่เด็กอายุ4ขวบก็ไม่เว้น นี่มันอาชญากรรมร้ายแรง รีบตัดหัวเขาทันที ส่งตาประทับสีแดง คำสั่งของจักรพรรดิที่เขียนด้วยหมึกสีแดงบนอนุสรณ์สถานให้กับแคว้นซุนเทียน จางไหล คดีนี้ก็จะสิ้นสุดแล้ว คดีฆาตกรรมครอบครัวในเขตซีซานเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก และตอนนี้ถูกส่งกลับไปพิจารณาคดีใหม่แล้ว หนีไปเถอะเจ้าหนูน้อย มาจากไหนกันเนี่ย มัวแต่สร้างปัญหาให้แคว้นซุนเทียนอยู่ โอ้ยฝ่าบาทข้าพเจ้าชื่อจางไหล เป็นผู้ว่าราชการมณฑลซุนเทียน เจ้าพวกนี้นี่ ฝ่าบาทข้าพเจ้าได้ตรวจสอบกรณีนี้แล้ว และทางศาลาต้าหลีก็ได้ตรวจสอบแล้วเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นคดีนี้ยังได้รับการอนุมัติจากฝ่าบาทแล้ว อาชญากรเย่หยานมีความผิดที่ไม่สามารถอภัยได้ และจะต้องถูกประหารชีวิตทันที นี่คือตาประทับที่ท่านพ่อของข้าขอไว้จากพระองค์ในนามของข้า การเห็นตาประทับก็เหมือนกับการเห็นจักรพรรดิ ได้ยินมาว่านักโทษที่ถูกประหารชีวิตเดิมถูกลูกชายของจักรพรรดิจับตัวไป และคดีจะต้องพิจารณาใหม่ จริงงั้นเหรอ ไหนข้าขอดูหน่อย ฝ่าบาททรงมีรับสั่งไว้แต่ข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตาม ฝ่าบาทจะตำหนิข้าพเจ้าใช่หรือไม่ ปล่อยให้หลานชายของจักรพรรดิทำอะไรก็ได้ตามต้องการ ฝ่าบาทจะตำหนิข้าพเจ้าใช่หรือไม่ ตอนนี้ผู้คนมากมายมารวมตัวกัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าจะยิ่งถูกตำหนิมากขึ้น นี่เป็นกรณีที่ฝ่าบาททรงเห็นชอบ และข้ากำลังปฏิบัติตามคำสั่งของจักรพรรดิ ข้ายังรับหน้าที่แบกรับภารกิจของท่านอาจารย์ของข้าฟานจี้ฟานอีกด้วย ราชาแห่งนรกนั้นจัดการได้ง่าย แต่ปีศาจตัวน้อยนั้นจัดการได้ยากยิ่งกว่า ฝ่าบาททรงมีเหตุผล และทรงทราบว่าข้าพเจ้ากำลังทำหน้าที่อยู่ ดังนั้นพระองค์จะไม่ลงโทษข้าพเจ้า แต่ฟานจี้ฟานไม่ปฏิบัติตามกฎ หากเจ้าทำให้เขาขุ่นเคือง วันหนึ่งเจ้าอาจจะโดนจับใส่กระสอบและถูกทุบตีด้วยอิฐขณะเดินอยู่บนถนน ฝ่าบาทสิ่งนี้ไม่ดีเลย หลานชายของจักรพรรดิเดินทางไปที่จังหวัดชุนเทียน เพื่อแจ้งว่าต้องการทบทวนคดีการสังหารหมู่ตระกูลเจียในเขตซีซาน เขาคู่ควรกับการเป็นลูกชายของข้า ผู้ว่าราชการมณฑลซุนเทียนกล่าวว่าเมื่อเห็นตาประทับของจักรพรรดิด้วยตนเอง ผู้ว่าราชการจางไหลก็ไม่กล้าพูดอะไรสักคำ ท่านลุงของเจ้าจูใจโม่เป็นคนใส่ร้ายพ่อของเจ้า ข้าจะขอตาประทับจากเขาได้อย่างไร ใส่ร้ายแบบไหน ลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ฝ่าบาทยอมรับเถอะว่าเป็นเพียงแพ้รับบาป ไม่ใช่เรื่องที่ฝ่าบาทจะรับผิดแทนหลานชายของจักรพรรดิ ถึงอย่างไรใจโม่ก็ยังเป็นเด็กอยู่ เมื่อวานนี้เจ้ากับฟานจี้ฟานมาที่พระราชวังด้วยกัน เพื่อขอตาประทับจักรพรรดิของข้า เจ้าพูดด้วยปากของเจ้าเองว่าเจ้าแค่ต้องการดูมัน แต่ในชั่วพริบตาตาประทับนั่นก็หายไป จำเลยเย่หยานเจ้ายอมรับผิดแล้วใช่หรือไม่ ข้ารู้ความผิดของข้าแล้ว ข้าฆ่าครอบครัวเจียจำนวน6 คน บาปที่ไม่อาจอภัยได้ แล้วขอถามหน่อยว่าเจ้าฆ่าใครเมื่อไหร่กันแน่ อาวุธที่ใช้ฆ่าคืออะไร เจ้าฆ่าใครอย่างไร กระบวนการเป็นอย่างไร ขณะเกิดเหตุเมื่อ4 วันก่อน เวลา 23:45 น.อาวุธสังหารคือขวาน ว่าวันนั้นข้าได้พบกับแม่นางเจียครั้งแรก และได้ชักขวานใส่นางโดยตรง เมื่อพ่อของเจียได้ยินเสียงดังกล่าว เขาก็เกือบจะยืนขึ้น แต่ข้าตีหัวเขาด้วยขวานทันที พี่ชายและน้องสะใภ้ของเจียออกมาจากอีกห้องหนึ่ง และพยายามต่อต้าน ดังนั้นข้าจึงฆ่าพวกเขาด้วยกัน สุดท้ายข้าตัดสินใจจะฆ่าภรรยาเจียชิงก่อน แล้วก็ฆ่าเด็กนั่น ข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะต้องตัดสินใจแทนข้าพเจ้าด้วย เจียชิง คำสารภาพและเอกสารตรงกัน อาวุธสังหารก็ตรงกันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันไร้สาระ กระบวนการทางอาชญากรรมทั้งหมดถูกแต่งขึ้น เย่หยาน ทำไมเจ้าถึงราดน้ำสกปรกใส่ตนเองล่ะ หา นักโทษเย่หยานเล่าถึงกระบวนการการฆาตกรรมอันโหดร้ายที่ประตูหยานเหมือนกลางดึก เขาฆ่าแม่เจียด้วยขวานก่อน จากนั้นฆ่าพ่อเจีย จากนั้นฆ่าพี่ชายและน้องสะใภ้ของเจียที่ต้องการต่อต้าน และสุดท้ายฆาตกรรมภรรยาและลูกวัย4 ขวบของเจียชิง คำสารภาพของเขาสอดคล้องกับเอกสารก่อนหน้านี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นคดีเหล็กที่ไม่อาจโต้แย้งได้ เย่หยานทำไมเจ้าจึงแต่งเรื่องพวกนี้ขึ้นมาและราดน้ำสกปรกใส่ตนเองด้วย มีคำให้การของเจ้าหน้าที่ที่ชันสูตรศพพบว่านางหลิวภรรยาของเจียชิงโดนขวานฟันเข้าที่คอโดยตรง แต่มีข้อมูลสำคัญบางส่วนที่ขาดหายไป ข้าได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจร่างกายและศพแล้ว ไม่มีสัญญาณของการดิ้นรนเมื่อหลิวเสียชีวิต การตายของเขาเป็นอย่างสงบ นอกจากนี้ทุกอย่างในห้องนอนก็จัดวางอย่างเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เจ้าฆ่าคน4คนติดต่อกันและทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ แต่หลิวที่ถูกฆ่าในตอนท้ายจะตายสงบได้อย่างไร นางถูกฆ่าตายทันทีอย่างชัดเจน โดยมีคนรัดคอนางด้วยขวานขณะที่นางกำลังนอนหลับ ตรงกันข้ามบนร่างกายของแม่นางเจียมีรอยแผลมากมาย และมือของนางถูกชิ้นกระเบื้องแตกบาด จากนี้เราจะเห็นได้ว่าศพและสถานการณ์ในที่เกิดเหตุ แม่ของเจียไม่ใช่คนแรกที่ถูกฆ่าอย่างแน่นอน ฆาตกรควรฆ่าหลิวก่อน คำให้การของเจ้าไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงเลย นี่มันไร้สาระสิ้นดี บางทีเย่หยานอาจจะต้องการสร้างความสับสนให้ผู้คน เขาต้องการสร้างความสับสนให้กับประชาชนงั้นหรือ แต่เขากลับสารภาพและถูกตัดสินให้ประหารชีวิตทันที สมองเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า คือว่า เย่หยานบอกข้าหน่อยสิว่าทำไมลำดับการสังหารที่เจ้าพูดถึงถึงผิด ข้าฆ่าเขา ข้าฆ่าเขา เย่หยานเจ้าหรือแม่ของเจ้าไปแล้วหรือ นางได้ร้องไห้มากมายเพราะกรณีของเจ้าจนตาของนางบอดไปแล้ว พระราชฎีกาได้ตัดสินให้เจ้าถูกประหารชีวิตทันที หากเจ้ามีข้อร้องเรียนใดๆโปรดแจ้งให้ข้าทราบทันที นี่คือโอกาสสุดท้ายของเจ้า ข้า ผู้พิพากษาผู้ยิ่งใหญ่ได้ตัดสินแล้ว ประชาชนทั่วไปถูกกระทำผิด ประชาชนทั่วไปถูกกระทำผิด จู่ๆเจ้าหน้าที่ก็จับตัวเจ้าไป และพาตัวเข้าไปในเขตซุนเทียน เจียชิงบอกอย่างมั่นใจว่าเจ้าคือฆาตกร เขตซุนเทียนต้องการปิดคดีนี้จึงทรมานเจ้า เจ้ารับไม่ได้ก็เลยยอมรับผิดใช่ไหม ข้าพยายามอุทธรณ์หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ทำก็โดนตีอย่างหนัก ข้าไม่มีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว ข้าเพียงหวังว่าจะตายในเร็วๆนี้และเป็นอิสระ วันนี้ข้าจะล้างมลทินให้เจ้า ฝ่าบาทไม่อาจสัญญาที่จะให้คำพิพากษาให้ผู้ต้องขังที่ถูกประหารชีวิตพ้นผิด เพียงเพราะกระบวนการพิจารณาคดีมีข้อบกพร่องได้ การลงโทษมีความชอบธรรมหรือไม่ กระบวนการพิจารณาคดีมีข้อบกพร่องหรือไม่ เจ้าตัดสินความเป็นตาย แต่เจ้าไม่เคยเห็นร่างของเหยื่อ และไม่เคยไปที่เกิดเหตุด้วยซ้ำ เจ้ายังเล่ารายละเอียดกระบวนการก่ออาชญากรรมทั้งหมดอย่างผิวเผินอีกด้วย การอธิบายกระบวนการพิจารณาคดีนี้ว่ามีข้อบกพร่อง เพียงพอหรือไม่ ถ้าฆาตกรไม่ใช่เย่หยาน แล้วจะเป็นใครได้อีก หน้าบ้านตระกูลเจียมีแม่น้ำและต้นน้ำของแม่น้ำมีโรงงานผลิตถ่านหินรวงผึ้ง แม่ของเย่จะซ่อมเสื้อผ้าให้กับช่างฝีมือในโรงงานเพื่อหารายได้เสริมให้กับครอบครัว เย่หยานทำงานตอนกลางวันและไปโรงเรียนตอนกลางคืนซึ่งอยู่ห่างออกไป3 ไมล์ เขาหวังว่าเขาจะเข้าใจภาพวาดและจะกลายเป็นช่างฝีมือตัวจริงในอนาคต พ่อแม่ของเจียชอบเย่หยานมากและมักจะบอกคนอื่นๆว่าถ้าพวกเขามีลูกสาวนางจะต้องแต่งงานกับคนที่ซื่อสัตย์อย่างเย่หยานแน่นอน ในทางตรงกันข้ามเจียชิงเป็นคนขี้เกียจและชอบเล่นการพนันมาตั้งแต่เด็ก เพื่อนบ้านอีกคนของตระกูลเจียคือครอบครัวซื่อหวง เจ้าของครอบครัวหวงเป็นชายธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานกะกลางคืนในโรงเผาอิฐใกล้ๆเพื่อเก็บเงินส่งเสียค่าเล่าเรียนให้ลูกชาย เหตุใดพระองค์จึงทรงพูดเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ล่ะ เจ้าคิดว่าคดีนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้งั้นเหรอ มีแรงจูงใจในการฆาตกรรมอยู่เสมอ ตระกูลเจียและตระกูลเย่ไม่มีความแค้นต่อกัน แล้วเหตุใดเย่หยานจึงต้องการกวาดล้างตระกูลเจียทั้งหมดด้วย เจ้าจำสิ่งที่เราเพิ่งพูดถึงได้ไหม เพราะการพนันเจียชิงจึงเป็นหนี้เจ้าของโรงงานมากกว่า50ตำลึงเงิน ชายคนหนึ่งจากครอบครัวฮวงที่อยู่ใกล้เคียงเดินผ่านครอบครัวเจีย ในขณะที่กำลังทำงานกะกลางคืนในวันที่เกิดเหตุ เขาได้ยินเจียเชียงทะเลาะกับพ่อและพี่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก จนกระทั่งต่อมาเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ขึ้น จากเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ สภาพศพและการสืบสวนสถานที่เกิดเหตุ เจียชิงคงไม่สามารถรับเงินได้ ไม่สามารถอธิบายตนเองข้างนอกได้ และถูกภรรยาดุด่ารุนแรง ซึ่งทำให้เขาโกรธมาก เขาจึงหยิบขวานที่บ้านและฆ่าภรรยาของเขา ตอนนี้เด็กคงจะเริ่มร้องไห้แล้ว เมื่อเจียชิงได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ก็เกิดความตื่นตระหนกและตัดสินใจที่จะฆ่าเด็กคนนั้น ขณะที่เขากำลังจะหลบหนี เขาก็พบว่าแม่ของเขาตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก เขาจึงฆ่าสมาชิกในครอบครัวไปหลายคน ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพี่ ฆ่าเมีย ฆ่าลูก ใครกันจะโหดร้ายและบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ ช่างไม่ยุติธรรม ข้าจะฆ่าครอบครัวของข้าทั้งหมดได้ยังไงกัน